การเดินทางในประเทศ Switzerland สามารถเช็คเวลาการเดินทางได้อย่างแม่นยำที่แอป เอส บี บี Mobile แนะนำให้โหลดใช้ล่วงหน้าก่อนการเดินทางในสวิตได้นะคะ
นี่เรามาถึงทะเลสาบแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่ฮยอนบินเล่นเปียโนนะคะรอยุนเซรีสหายผู้กอง จริงๆที่มาเที่ยวสวิตกันเนี่ยค่ะก็เพราะว่าไปดูหนังเรื่อง Crash Landing on You เนี่ยทำให้มี inspiration แรงบันดาลใจนะคะ อยากจะมาท่าเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีการเสียเงินเข้าไปด้วยนะ คือมีค่าหยอดอยู่ ห้า สวิตฟรังต่อคน
Iseltwald หมู่บ้านชาวประมงขนาดเล็กที่มีการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างเป็นธรรมชาติ ขนาบกับทะเลสาบเบรียน ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนนิยมมาเดินท่องเที่ยวกันค่ะ การเดินทางสามารถมาที่นี่ได้ สอง วิธีคือรถบัสและล่องเรือค่ะ ซึ่งหมู่บ้าน Iseltwald นั้นเรียกได้ว่าโด่งดังมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on You เลยนะคะ location ฉากสะพานไม้ที่ยื่นลงไปในทะเลสาบเบรียนที่พระเอกนะคะ นั่งเล่นเปียโนอยู่นั่นเอง มุมนี้โรแมนติกมากๆเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนเป็นมุมมหาชนที่คนนิยมต้องไปถ่ายรูปกันค่ะ